ขาตั้ง
Well, well, no, no reason not go Wi-Fi. No,
อ้อมีก้าชอบทะเลไหม ชอบทะเลเหรอ
Bring yourself.
ให้ป๊าป๊าถ่าย
Look that up. ไปเลยมันเกินอีกแล้ว first one ไปเลย
นิก้า
ได้ละ
นิก้าครับ
ป๊าหน่อย
Okay, man. Go find my suitcase. No suitcase. I don't know.
ก้าทำอะไรครับ
ได้จากซ้าย
ตักทราย
ใช่มาแล้ว
ครับ
อยู่นี่
ครับ
อืมอืมอืมทำไมตกไม่ได้ ตกนี้ดีกว่าอืดอืดอืด อืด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 
ระวังน้ำเข้าจมูกลูกนะ ระวังน้ำเข้าจมูกลูก ระวังน้ำเข้าจมูก
เยี่ยมเนี่ย
อย่านอน
ระวังขึ้นมาโอ้ขึ้นมาลบลบลบ โอ้ น้ำไม่เย็นเลย
มิก้า ยิ้มหน่อย
เย้มีการยิงอ่ะ เย้
ลูกกด
โอ้ยเหนื่อย
การเล่นน้ำพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว บ๊ายบายมามีหน่อย
บ๊ายบาย
ทางนี้
อย่างนี้นี่ บ๊ายบาย เย้ พอแล้ว แกเป็นไรอุ้ยอุ้ยติดสายดูดเหรอ สายดูดอ๋อ เอาขึ้นได้ไหมอะ ขึ้นได้ไหมครับ
ใจสุด
สายดูดแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ไม่กล้ายืนขึ้น ยืนขึ้นเอ้ย ยืนอย่านั่งครับอย่าเปียก
อันนี้ตัวเอง
<laughs> ย่า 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 เออ
ลองทานเถอะ ไปดูเพื่อนเล่นก่อน
ดูที่เครื่องเล่นครับ
จะเล่นอะไรอยู่
เล่นอะไรอะครับ
ไปดู อยากอยากอยากมีเครื่องบิน ไปไปดูเครื่องบินสิ ไปดูสิ ตรงไหน
หันหน้ามาเร็ว
อุ้ยอยากปีกมันดี
หน้ามาพ่อหน่อยเร็ว
เห็นไหม
ได้มาพี่หาเร็ว
มัน ติด โอ้ โอ้
ไปจับดิอะไรอ่ะ
เครื่องบินนี่เปล่า ไปดูสิเครื่องบินนี่เปล่า
Banana boat banana boat
เครื่องบิน
Banana boat Banana boat ลูก ไม่ได้ ไม่ได้ เล่นไม่ได้ลูก <laughs> อีก ไป มันเล่นไม่ได้ลูกหนูยังเล็กอยู่ไว้ตอนโตกว่านี้
ไทย
แม่ ไปหามามีนู่นมามีรออยู่นู่นแล้ว
ลูกลูกลูก ลูก
มาเล่นทรายกันแล้ว
ไปเล่นไข่ทางนู้น
โอเค
อะไรวิ่งมาแล้ว
<laughs> ทะเล
โอ้
ชอบมากไหมชอบหนูชอบอะไรครับ
ผู้ชาย
ชอบทรายชอบอะไรอีก
ทะเลใหญ่
ชอบคลื่น
ก็คือ
คลื่นทะเล
คือทะเล
เล่นน้ำสนุกไหมครับ
เราต้องดูเล่นตามอีก
เล่นน้ำอีกเหรออุ้ยพอแล้วมั้งสองรอบแล้วเช้าเย็น <laughs> เมื่อวานนี้
ทำไมอีก
เท้าติดว้าวเป็นไรอ่ะโดนอะไรอ่ะสายดูดเหรอ
ให้ดู
สายดูดยกได้ไหมอุ้ยได้แล้วเย
ใช้มันติด
สายมันติด
ต้องต้องล้างให้
ล้างระวังเกงเปียกนะ เออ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 
ทำไมของมัน แล้ว
ติดอีกแล้ว
อันนี้ออกมาแล้ว
ครับ
อันนี้ออกมาแล้วนึง มารับมา เย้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 
อุ้ยมิก้าตัวอะไรนี่ อุ้ย อุ้ย
มา
ฮะ แมงดาลูกแมงดาอุ้ยมีกี่ขาน่ะ ปลากระบอก แมงดานี่นี่นี่มีก้าปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูนมันเหรอ
นี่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 
ปลาการ์ตูน
นี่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  สวยไหม
อันนี้ปลาอะไร
นี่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  นีโม่
อันนี้ปลาอะไรปลาอะไร
ไหน โอ้
ใจ ปลาอะไร ปลาอะไร
ตัวใหญ่ไหมปลากระลัง
ปลาอะไรเหรอ
ปลากระลังครับ
อันนี้ อันนี้ปลาอะไร
อันนี้ปลาโนรี
นี่เหรอ อันอันนี้อันนี้ปลาอะไร
อันนี้ปลาจาระเม็ด
อะไรไหม อันนี้ปลาอะไร อันนี้ปลาอะไร
ไหน อันนี้ปลาข้าวเม่า
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้ปลา ตะคอง
อันนี้ปลาอะไร
หุย อันนี้ปลาไหลมองเล่นี่มีแต่หางเห็นไหมน่ะอยู่ในกระบอก นี่นี่
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้ปลาค้างคาว
อันนี้ตก
ปลากระต่าย
ปลาอะไร
ปลากระต่าย
ปลา อันนี้ปลาอะไร
ปลาสลัดหินบ้าง
อันนี้ปลาอะไร
หุย โอ้มิก้า ปลาไหลปลาไหล
อะไร ปลาไหล
ดูดิ
แล้ว
อืม
ข้าวบน ข้าวบนปลาอะไร
โอ้ปลาอะไรลูก หุยนี่นี่นี่มิก้ามิก้านี่นี่ดูตัวนี้นี่
ปลาอะไร
โอ้ปลาเก๋า
ปลา ปลาฉลาม
ปลาฉลามนะคะ
ปลาเก๋าลูก ปลากระพง ปลาหายไปหมด
เยอะแยะ ปลาอะไร
เยอะเลย
อันนี้ ตัวสีม่วงอยู่ไหน
อะไรนะครับ
ปลาสีม่วงมันอยู่ไหน สีม่วงมันอยู่ไหน
ปลามันหายไปไหนหมดแล้ว อุ้ย นี่นี่มันหัวนี่ พระเจ้า นี
ปลาสบาย
่ ปลาฉลามหมอไม่ใช่
อู้
โอ้
มืดจังเลย
มืดจังเลย
เราเข้าได้ไหมล่ะ
เข้าอะไรนะเข้าถ้ำ
เขาทำนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ ลองเข้าสิ
อ่ะ
ค่ะ
โอ้ เหมือนเล่น อย่าไปโหน
มีปลาดาว มีปลาดาว
เออมีปลาดาวมีปลาเก๋า ปะการังจุดฟ้า
อันนี้ปลาไหล
อ๋อปะการัง
อันนี้ ปลาดาว
ปะการัง ปะการัง
ปลาดาว
นี่
ปลาพันดาว อันนี้ตัวอะไร
โอ้
ปลาไหล
ปลาวังมิงโก้ วังมิงมาอะไรวะ วามิงกิมาวิงกิ
ปลาไหล
จาระเม็ด
ปลา ปลาเงินไม่เหรอ นี่ปลาไหล
ปลากะลัง
อะ
ปลากะลัง ปลาหมู
ปลา ปลามุนเหรอ ปลาไหล
อันนี้ปลากระมังปลากระมงกระมงกระมง กระมงกระมง
ปลาไหล
อันนี้เฮ้ยอันนี้ฉลาม มิก้าอันนี้ฉลาม มิก้า นี่ไงฉลามหนูอ่ะนี่
ไหน
นี่ฉลามหนูอ่ะนี่ ใช่ไหม
ปลา
ใช่ไหมครับใช่เปล่า
ปลาปลาสวรรค์มัน
นี่ปลาฉลามนี่ไง
ปลา
ใช่ไหม
ปลา
ใช่ปลาฉลามไหมเนี่ย
ปลาฉลามไม่วิ่งสักไง
เนี่ย baby shark
ไง
รู้จักว่า baby shark ถ่ายรูปกับ baby shark หน่อย อยู่ตรงนี้ ยื่นหันหน้า หันหน้ามาอย่างนี้
หนึ่งสองสามเย้
เอาอีกทีนึงอีกทีนึงมิก้า อีกทีนึง
นี่ไง
จะไม่เอาอันนี้อ่ะอีกทีนึง อีกทีนึง
หนึ่งสอง
อ่ะเดี๋ยว
เย้
เย้
ถ่ายรูปอันนี้
อันนั้นด้วยเหรออ่ะโอเคโอเคหนึ่งสองสาม เย้ เอามิก้าเอาออก อย่าไปจับอย่าไปจับ ไปไปไป มีอะไรอีก ไปทางนู้นไปทางนู้น มิก้าทางนี้ครับ
อันนี้
ปลาครับปลาพ่อเรา เอาหรือปลาเลยเหรอ ปลา เฮ้ยมันมีขีด
ตา ตามกลมมอกเลยเหมือนลูกแก้วเลยนะ ตามกลม ตามกลมสีแดงนี่ก็ตาม แล้วก็ลูก
ตัวนี้ปลาซิโม
ครับปานิโม